หวัดดี เราอยากจะมาคุยเรื่องแบบ เออเรื่องพลาดๆเรื่องแบบ อารมณ์ของขึ้นๆกันทุกคนหน่อยสิ มีเลยลิน มีเลยหนึ่ง มีเหรอพระอาจารย์มึงอ่ะ กูถามจริงเถอะ มีเหรอเรื่องหมายอ่ะ เรื่องอีหมายอ่ะ มาฉุดไอ้ยุงอ่ะ ถามหน่อยเถอะไอ้เหลิม มีเหรอมาฉุดอ่ะ50 ครั้ง50 รอบที่มึงอ่ะ มาฉุดเขาอ่ะ การมาฉุดเนี่ย มึงมาเอาเขาไปฟรีนะ แล้วไปร่วมหลับนอนกันทุกวันนะ4 เดือน ร่วมหลับนอนกันวันละ 3-4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงนะ 4 เดือนก็เลิกรากันไปอ่ะ พอใจในองคชาตของ องคชาตอวัยวะเพศหญิงกัน แล้วก็เลิกรากันไปอ่ะ มึงไปรู้มาจากไหนว่าอีหมายเนี่ยมาฉุดไอ้ยุง ไอ้ยุงเนี่ยไอ้ห้ามาเกิดนะไอ้ห้านะ ชื่อยุงมาทุกภพทุกปางนะไอ้ยุงอ่ะ ชื่อยุงมาทุกภพทุกปางนั่นน่ะ มีเลยลิน ทุกวันเนี้ยนะนอกโลกนอกอะไรนะก็ทำคดีความอะไรกัน ในการเคลียร์ครอบครัวของเราแหละ มีเหรอถามจริงว่ามีเหรอ พูดแบบของขึ้นเลยนะไอริน เดี๋ยวก็ไม่มีอวัยวะเพศเกิดทุกภพทุกปางหรอก เดี๋ยวไม่ได้อยู่ในเพศสภาพหรอกไอริน ไง มีเหรอถาม กูถามว่าไอริน มึงเป็นลูกอดีตชาติกูไอริน มึงถามจริงมึงมาอยู่กับยูงไหนยูงเป็นเมียกูอ่ะ อยู่กันมา46 ปีอ่ะ ไอรินเป็นไอยูงเป็นแม่มึงนะ กูเป็นพ่อมึงนะ ชื่อโตสันอ่ะ มึงไม่เอากูซะแล้ว มึงมาฉุดกูเนี่ย มึงทำงานโรงงานของมึงอะไร กระดงกระดาษของมึงวันละ7 ชั่วโมง ยืนขายบริการทางเพศของมึงโดยที่ไม่มีใครเอามึงไปสมสู่เลยนะ สมสู่สืบพันธุ์อะไรของมึงเลย อวัยวะเพศไม่จับไม่ต้องอะไรของมึงวันละ7 ชั่วโมง ก็รวมไป13 ชั่วโมงแล้วไอริน รอบละ5 ล้านบาทอะ วันละ7 รอบอะ แต่มึงคิดว่าเขาปิดเมืองแล้วเอาเงินไปให้มึงฟรีๆอะ พ่อแม่เขาให้เงินมึงใช้เองทั้งนั้นนั่นแหละ ใครๆก็ให้ มีเงินใช้เองเขาทำงานกันทั้งนั้นแหละเขาทำของขายกันทั้งนั้นแหละไอริน มีแต่เรื่องอีหมายที่มารู้ในจิตในใจคำว่าหมายอะฮะ หมายนั่นหมาย ไอ้หมาย มันตายไปแล้วมันไปเกิดเป็นหมาสีดำนุ่น แถวแยกพระราม 9นุ่น หมาย หมาไอ้หมา หมามันชื่อหมาย ไอ้ด่างไอ้โบนุ่น ที่กูมาซื้อข้าวให้มันกินนุ่น ที่มันจะอ้วกนุ่นมันไม่กินข้าวกูนุ่น นั่นแหละหมาย หมาสีดำชื่อหมาย ไอ้ลินเขาทำงานมาวันละ13 ชั่วโมงเว้ย แล้วพอมาฉุดคนมาฉุดฉัน แล้วเขาบอกว่าขออยู่เฉยๆได้ไหมมัน ชาติปางที่64มันเป็นสีผีเป็นสางอะไรไอ้ลินมึงขออยู่เฉยๆเหรอ แล้วมึงไม่ทำมาหากินอะไรเลยแล้วไหนหลักประกันงานการมึงมั่นคงเงินในบัญชีมึงมั่นคงตลอดไปทั้งชีวิตแล้ว งั้นกูไปฉุดคุณอุ่นเจ้าของหมาคุณงาม แล้วกูก็เลิกทำงานเลิกออกไปเก็บเงินเลิกทำของขายไปเลยเลิกว่าการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างของกูไปเลยที่ได้เงินอะ เลิกไปเลย ก็เลิกไปสิกูน่ะ แล้วต่อมา6 ชั่วโมงกูหิวใจแทบขาดแล้วมันมีหลักประกันอะไรให้กูที่กูจะเลิกทำงานอย่างมึงไอ้ลินมึงมาฉุดเขาในใจกันทั้งนั้นเลยแล้วการฉุดมันมีเหรอ เจอหน้ากันก็จับมือแล้วก็กอดจูบกันแต่งงานก็จบแล้วนี่แล้วก็ตายพร้อมกันสิก็จบแล้วนี่ไอ้ลิน มึงจะบ้าเหรอไอ้ลินไอ้หนึ่งอะไรเนี่ยนะ มึงบ้าไงไอ้หนึ่งจะมาเป็นลูกกูเนี่ยเป็นลูกยายเจือมาทุกภพทุกปางนะมึงจะบ้าไงล่ะ ไอ้ลินอีกคนนึงเป็นลูกตะคงเหรอไม่ใช่หรอกคุณท่านทั้งนั้นเลยมหาเศรษฐีทั้งนั้นเลยนี่มึงน่ะแต่มึงไม่เข้าใจชีวิตเหรอ เนี่ยไอ้ลินเขาไม่เข้าใจชีวิตฉันมากเขามาฉุดฉันแล้วเขาเลิกทำงานเลยใช่ไหม หนูขอไม่ช่วยอะไรใครไม่ได้เหรอหนูขออยู่เฉยๆแล้วมึงมาฉุดกูในใจไหนไหนไหนมึงไอ้ลิน แล้วพอกูคิดอะไรนะมึงเดินมาหาวันละ17 ครั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมึงต้องมีคำว่าอะ boy มีคำว่า it มึงถึงจะเข้าใจ สรุปรู้จักกูแค่ ตัวละครที่มีในนางวรรณคดีเท่านั้นนะมีชีวิตจริงแล้วน่ะเกิดหมดแล้วไม่มีใครก็ดักดานมา เป็นตกนรกจะเผชิญชะตากรรมอะไรกันที่ไหนหรอกเขาตายแล้วก็เกิดกันเลยนี่ ทำกิฟก็ได้นี่ ทำกิฟก็ได้นี่ครอบครัวไหนเขาไม่เย็ดกันเขาก็ทำกิฟไปสิ มีเหรอไอ้ลิน มาฉุดแล้วไม่เอาเป็นพ่อแม่เดชาติไม่เอาเป็นคนขายของไม่ทำไม่เอาเป็นคนของอะไรของใครของใจไม่เอาเป็นพี่น้อง ร่วมสาบานที่ดีพี่ป้าน้าอาที่ดีเพื่อนสนิทสนม เลี้ยงดูมึงได้ตลอดไปเที่ยวเตะกันสนุกสนานมึงไม่เอากูได้เลยเพราะมึงมาฉุดกูมึงไปบอกที่บ้านว่า กูไปฉุดมึงมันก็ผิด ที่บ้านมึงไม่เคยเชื่อฟังกูเลยนี่ มีเหรออีหมายมาฉุดไอ้ยูงไอ้ยูงน่ะไอ้ห่านะ มึงจะบ้าไง มาฉุดแล้วได้ทำอะไรมาได้ทำอะไรแล้วมึงพูดไปมึงได้อะไรไอ้ลิน มึงได้แต่สวายบาทาสิ ไอ้นี่นี่บ้าหรือไงเนี่ยฮะแล้วไอ้ไกสนน่ะเป็นมึงไม่ใช่เหรอปางที่แล้วไม่ใช่เหรอมายืนอยู่แถวแม่น้ำมีโปงมีโป้น่ะ16 คืนมีข้าวจานกินจานเดียวมึงบอกว่าจะให้ไกสนมาอยู่ในร่างลินแล้วไกสนไม่ได้แต่งงานกับแขเปิมแล้วเขาก็มันมาอยู่ในร่างลินมึงเอาให้มันดีๆเถอะเมียคนอื่นเขามึงมาฉุดนะบอกว่าเมียคนอื่นเขาไม่โสดไม่ซิงนะมึงรอใครบอสสีเจิมแล้วผัวมึงน่ะบอสซี่หรอกอีผางสีน่ะ มันอยู่ในโลกคันเบ็ดตั้ง76ปาง มันเป็นลมตายในโลกคันเบ็ดเนี่ยไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรอยู่เลยไอ้ยางก็อยู่ในโลกคันเบ็ดคันหนึ่งที่หล่อที่สุดในโลกไง แต่มันซื้อในฝันแล้วมันออกไปจากโลกคันเบ็ดแล้วมันก็ผ่านมันจะอยู่ในโลกคันเบ็ดตาย85ปีก็ช่างมันสิมึงน่ะตาย40กว่าปีมีเหรอไอ้เรื่องไอ้หมายเนี่ยฮะขนาดมึงยังตายไปแล้วต้องเป็นหมื่นๆครั้งเลย9ล้านปางแล้วหงายท้องตายหงายท้องตายอีหมายไม่ตายแล้วก็โดดบน ท้องฟ้าอินเดียก็ได้นี่ ครูเซิมเอาไปฆ่าแกง ถูกสาดน้ำกรดงั้นถูกอะไรงั้น บ้าไอลินมีเหรอที่มึงจะคิดจะนึกอย่างนั้นกับไอหนึ่งนะฮะ มึงจะคิดจะนึกอะไรนะให้มันดูดีๆหน่อยเถอะมึงถึงไม่เข้าใจชีวิตเลยมึงกินข้าวปั่นนมมาปากเหม็นจะตายไป วิตามินต่างประเทศมึงก็ใช้เสมอหน้าดำๆเถือกๆถลอกถลอกถลอกอะไรก็ขอให้มึงใช้ซะมั่งเถอะมึงใช้แต่อะไรนะทอสเทิร์อะไรของมึงนะบอกที่แถวแถวนี้ไม่มีห้างวะห้างเบลอเบล่าไป บ้าหรือเปล่าวะของแบกแดดมึงซื้อใช้ซะมั่งสิและอีกอย่างหนึ่งมึงไม่ให้กูไปซื้อของห้วยขวางอีกแล้วเช้าๆไม่ให้กูไปซื้อของที่แบกแดดอีกแล้วหายตัวไปก็ซื้อได้นะเว้ย เมื่อเช้านี้กรี๊ดกราดแทบตายเลยแบกแดดนะเว้ยตอนเช้าๆมันมีของขายเยอะนะเว้ย ไม่ให้กูซื้อซะแล้วบอกว่าซื้อของไทยซะแล้วจะบ้าไง กูคนอิรักมาเกิดมาแค่นี้เป็นคนไทยแค่นี้แค่20กว่าปีนี่ก็กลับไปอยู่ที่อิรักแล้วนี่ หายตัวก็หายตัวได้ทีมบอกกลัวบ้าแล้วมันเป็นคนที่แบบหายตัวได้ก็หายตัวได้สิไอลินมีเหรอไอลินมีเหรอไอลินกับไอหนึ่งตาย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 มึงแกล้งไอหมองเลอนี่ ตายหรือเปล่าคุยกันแบบของขึ้นเลยเนี่ย มึงบ้าเปล่าไอลินมึงไม่ได้เอาอะไรกูเป็นถ้ากูเกิดเป็นผู้ชายปางหน้ากูเป็นพ่อที่ดีมากๆสำหรับมึงก็ได้แต่ตอนนี้มึงเห็นกูเป็นกะหรี่คำพูดคำเดียวของบาหลิงนะเขาจะเอามึงให้ได้นะมึง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขา ชายรักชายแล้วมันถึงกันมากไอ้กูก็เป็นผู้ชายกูไม่ใช่ผู้หญิงนี่ ก็มี องคชาตนี่ก็เย็ด ก็เอาพวกมึงได้นะสิแล้วเขาหึงอะไรกันหรือเปล่าเขาโดนที่ก้นไปอะแบ็ค แล้วเขาจะเอามึงให้ตายไงบาหลิงอ่ะเขาจะเอามึงให้ตายเพราะคำพูดคำเดียวคนที่มันสึกมากคนที่มันบึกมากอ่ะ หาว่าผู้ชายเนี่ยเขาเป็นกะหรี่ได้อ่ะ เป็น ผัวเป็นเมียเป็นแม่อดีตชาติมึงชัดเขาหามึงหาว่าเป็นเขาเป็นกะหรี่ได้คนที่สึกมากเลยเขาให้พูดคำเดียวกับมึงทุกภพทุกปางเนี่ยแต่ท่านเปลืองเขาให้เล่นกับมึงแค่นิดเดียว ไอลินอันดับ2ไอหนึ่งเขาอันดับ1ซะแล้วเนี่ยมันบึกมากมันสึกมากเลยคะมันสึกมากจังเลยค่ะ มันหาว่าคนดีๆเนี่ยเขาเป็นกะหรี่กันที่พัดพงเหรอคะโดนฆ่าไปเป็นล้านๆทีอะค่ะ โถเอ้ย มีและไอลินมึงจะบ้าไงไอ้เหี้ย ตายแล้วมึงมาฉุดกูมึงขอไม่ช่วยอะไรใครเลยมาตั้งแต่เกิดเป็นไอ้ไกรสนแล้วเนี่ยมึงไม่ช่วยอะไรใครเลยไอ้ลินตายแล้วมึงน่ะ เออเมียจะคลอดลูกมึงก็ไม่ช่วยเมียมึงนอนไข้ขึ้น49เลยมั้ง8 คืนมึงไม่ช่วยอะไรหรอก ปวดท้องเมนนะนอนสลบไปเลยนะบ้าแล้วไง ผู้ชายก็มีเมนได้นะ ผู้ชายต่างประเทศนะก็เป็นแบบเนี้ย โธ่เอ้ย ชายเขารักชายชายชายก็หึงชายมากสิกูไม่มีอันจะกินเลยฮะเอ้ยมึงดูเอากันดูกันเอาเองเถอะว่าปากแบบเนี้ยมันกินอะไรมาหรือยังสารอาหารแบบเนี้ยมันกินอะไรมาดียังเส้นผมแบบเนี้ยมันโดนลมประเทศอะไรมามันถึงจะต้องมีกินอะไรมากๆนะคะ มันมีเหรอไอรินเขารู้กันทั้งโลกแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรสำคัญมันไม่มีอะไรสำคัญหรอกไอหนึ่งไอรินอะไรเนี่ยไอหนองอะไรเนี่ยฮะ มึงจะบ้าอะไรไอไกรสนไอปงเสนมึงจะบ้าสู้สุพรรณกัลยามาเกิดได้เหรอมึงจะบ้าไงล่ะ เขาว่ามันบ้าหรือเปล่าอีหมายนะฮะ ทุเรศอีหมายอะไรหมาสีดำนั่นเป็นไอหมายมาตายแล้วมาเกิดเป็นหมามันชื่อไอหมาย ไอหมาดำตัวเล็กๆของกูลูกหมากูน่ะมันชื่อไอหมายโอ้ยตายแล้วตายแล้วไอลินเอ้ย ยิ่งนับวันมึงไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจชีวิตส่ง ตายไปไอลินตายไป กูไม่ยอมให้ใครมารังแกใครง่ายๆหรอกกูไม่ยอมให้ใครตายง่ายๆหรอกกูไม่ยอมให้ใครอดอยากไม่มีอันจะกินยืนเรื้อรังไม่มีงานทำกูไม่ยอมหรอก ตายแล้วไอลินไม่มีกินเลยกับไอหนึ่งเนี่ยนะ ตายแล้วตายแล้ว ตายป่ะมึงว่าตายเปล่า จะบ้าหรือไงลินใครมาฉุดใครน่ะมึงอย่าสันดานไม่ดีมาฉุดเขานะเว้ยมึงมาเอาของไปเนี่ยต่างประเทศน่ะเขาเล่าเย็ดมึงกระชากเย็ดมึงมึงมาเอาของเขาไปทำไมประเทศอ่ะของเขาอ่ะคุณท่านอิรักอ่ะมึงมาเอาของเขาไปทำไมล่ะมึงเอามาเอาเขาไว้ไปเก็บไว้ในใจทำไมเรา กูเกิดอิรักมาตลอดเลยอิหร่าน นามีเบียมาตลอดเลยค่ะ มึงจะมาเอาของเขาไปทำไมล่ะการฉุดจะมาเอาอะไรของเขาไปแล้วเขาบอกว่ามึงมาเอาของกูไปมึงโดนแน่เลยเล่าเย็ดกับกระชากเย็ดอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งอะไรเลยคนต่างประเทศแม่งเข้าใจคำว่า รูอะไรแบบนี้อ่ะ ไอลินกลับไปเถิดใครพาไอลินกลับไปเถิดไอลินกับไอหนึ่งเนี่ยมึงกลับไปสักทีเถิดฮะมึงจะโดนฆ่า ทุกวันเนี่ยกูฆ่าแม่งตายทุกวันอะตายในจิตการฆ่าคนตายในจิตแต่ตายแล้วฟื้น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 มาก็มีจิตได้นะมึง มึงจะบ้าไงล่ะ ตายแล้วไอลิน เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมา